พวกเรามาจากกลุ่มที่ 2 นะคะ ชื่อกลุ่มว่าถังขยะอัตโนมัติค่ะ
บทนำที่มาและความสำคัญของโครงงาน เนื่องจากเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญ พวกเราจึงคิดวิธีแก้ปัญหาเรื่องการใช้ถังขยะ ช่วยให้สะดวกสบายตอนเทคโนโลยีนี้ยังมีความสำคัญในชีวิตจริง เราจึงสร้างเทคโนโลยีนี้เพื่อช่วยแก้ปัญหา วัตถุประสงค์
คำนำรายงานฉบับนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยมีจุดประสงค์เพื่อศึกษาเกี่ยวกับหลักการเขียนโปรแกรม ขั้นตอนการเขียนโปรแกรม โครงสร้างการเขียนโปรแกรม กระบวนการเขียนโปรแกรม ในการจัดทำรายงานประกอบสื่อการเรียนรู้ในครั้งนี้ ผู้จัดทำโดยคุณครูภานุพันธ์ ภาขาผล ผู้ให้ความรู้และแนวทางการศึกษาและเพื่อนๆ ที่ให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอด คณะผู้จัดทำหวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่ารายงานฉบับนี้จะอำนวยประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจ และศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติม และพัฒนาศักยภาพและบรรลุเป้าหมาย
ค่ะนะคะ ส่วนอุปกรณ์นะคะก็จะมี Arduino นะคะ Nano 3.0 Fueguino นะคะ Nano Shield นะคะ Ultrasone Model Servo Motor นะคะ0ถึง180 องศารางถ่านนะคะ 4 ก้อนสาย jumper 30 เซนติเมตรนะคะ ข้อต่อลวดไม้แขวนเสื้อถังขยะฝาบนค่ะ
วิธีการทำโครงงานนะคะ 1. ประชุมและปรึกษาหัวข้อที่สนใจศึกษาโดยหัวข้อที่ผู้จัดทำสนใจศึกษา คือเรื่องระบบและการประกอบขององค์ประกอบต่างๆ 2. ร่วมกันวางแผนและกำหนดแนวทางในการดำเนินโครงงานเกี่ยวกับเนื้อหาของข้อมูลต่างๆ ที่จะทำโครงงาน และดำเนินตามแผนที่วางไว้ 3. รวบรวมผลที่ได้จากการดำเนินงานมาวิเคราะห์และบันทึกผลค่ะ
4. นำเสนอโครงงานให้ครูที่ปรึกษาและขอคำแนะนำ 5. ปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดและประเมินผลของโครงงาน 6. จัดทำรายงานและนำเสนอให้ครูที่ปรึกษาเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง 7. จัดทำรายงานฉบับสมบูรณ์และจัดทำป้าย
จัดทำรายงานฉบับสมบูรณ์และจัดทำ
ทำถังขยะ เพื่อ นำเสนอโครงงานต่อไปค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. ศึกษาตัวอย่างการทำโครงงานตามหลักการของแนวคิดเชิงคำนวณ 2. ตระหนักและเห็นความสำคัญของการพัฒนาโครงงานเพื่อแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวัน 3. ศึกษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้สร้าง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. การเรียนรู้การต่อวงจรไฟฟ้า 2. อำนวยความสะดวก 3. มีถังขยะใช้ตอนฉุกเฉิน
ค่ะ อันนี้จะเป็นสมาชิกกลุ่มนะคะ อันนี้เป็นถังขยะที่เราทำสำเร็จแล้วค่ะ
อืม
อันนี้นะคะก็จะเป็นถังขยะ เราจะเสียบ เราทำเสร็จหมดแล้วค่ะ ถังขยะเราเสียบแล้วก็ประมาณ 5 วิค่ะ
อ่ะเสียบครับลูก ลองเสียบดูว่ามันทำงานได้จริงไหม อ่ะเดี๋ยวรอ อ่ะไหนลองครับ ลองมีคนอยู่ข้างหน้ามันเดินผ่าน
เยอะไหมครู
เอา
มันหมุน มันหมุน มันหมุนกลับ มันต้องเสียบตลอด
อ่ะมันต้องพับ แล้วต่อไปถ้ามีคนเดินผ่าน อ้าวทำไมมันไม่ไปแล้ว
มันเป็นอย่างนี้
อ้าวพังอีกแล้ว
ไม่พัง
ไม่พังครู
มันหมุนมาอัตโนมัติอ่ะ
มันหมุนมาอัตโนมัติคืออะไร
มันหมุนกลับมาที่เดิมอ่ะ
มันก็ต้องกลับมาที่เดิม
ใช่
ถูกแล้ว แล้วก็พอมีคนผ่านมันก็ต้องยกไปอีก เอาละ
บอกว่า เออ
จริงเหรอ ไม่เห็นออกครับว่า
โอ้
คืออะไรอ่ะ พังอีกแล้ว
ไม่พัง อันนั้นมันเป็นอันเนี้ย มันเป็นอีตรงเนี้ย
อ้าวอ้าวกระตุก
ไม่กระตุก
ไม่ไม่